ไม่ว่านานเท่าไรฉันก็คงจะ ไม่ว่านานเท่าไร ใจ เอ่ยใจ ทำให้ฉันเสียใจ เธอทำให้ฉันร้องไห้ ทำให้ฉันทุกข์และทรมานเธอทำให้ฉันร้องไห้ ทำชีวิตฉันต้องทำไม เธอ สวัสดีครับ สวัสดีคุณดูที่เข้ามาด้วยนะครับนะครับ ก็ มาพบกับไลฟ์สดพี่เข้มนะครับ ที่จะมาเข้าพูดคุยกันสำหรับในเรื่องของ แนวทางฟุตบอลนะครับ วันนี้ก็ จะเป็นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ที่ต้องบอกว่าเป็นคู่ใหญ่เหมือนกันนะครับ เป็นคู่ที่น่าสนใจอย่างทางดีนาโมมิน แล้วก็ที่ต้องพบกับโรโดเกเรลัสการ์ดครับ แล้วก็ลินฟิลนะครับ ที่ต้องพบกับทางเชลบอลนะครับ แล้วก็จะมีบอลนอร์เวย์ที่เปียริกาเอ็นนะครับผมเฟรดริกสตัสครับ เจอกับโบรุกริมนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคู่เป็นทางสกอตแลนด์ลีกครับเป็นคู่ทางกิลมานอกครับ ที่ต้องพบกับลิฟวิ่งสตันนะครับจิปโป้เจออิคินะอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็บอลหญิงก็จะมีนอร์เวย์นะครับผมกับอิตาลีนะครับ แล้วก็บอลกระชับมิตรครับที่ต้องบอกว่าเราเลือกคัดสรรไปให้เนี่ยนะครับ ก็มีการแข่งขันไปแล้วนะครับ อย่างทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมกับทาง PAOK นะครับคู่นี้ผมก็มองไปที่ทาง PAOK ครับ แล้วก็กระแสของทางอาแจ็กซ์เนี่ยมันไหลลงนะครับผมเพิ่งมาไหลขึ้นนะครับ ก็ยังไม่ได้มีผลอะไร แล้วก็ณปัจจุบันเนี้ยที่มีการแข่งขันอยู่ก็คือยังบอยเบิร์ดที่ผมก็ยังมั่นใจว่ายังบอยวันนี้จะชนะได้ครับ ก็ไปได้นะครับ แล้วก็จะมีคู่อื่นครับสำหรับโวลเบอร์เกอร์ครับที่เจอทางเบซิตัสนะครับ โวลเบอร์เกอร์เจอทางเอซิตัสนะวิกตอเรียกิมาไรนะครับผมเจอกับทางปอนฟอราติน่านะครับ ที่จะเริ่มการแข่งขันในช่วงของเวลา 5 ทุ่มนะครับที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะผมฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ สวัสดีคุณดูทุกท่านนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยในเรื่องของฟุตบอลวันนี้กันนะครับ แป๊บนึงครับ นะครับ เรามาดูบอลสดกันหน่อย นะครับบอลสด ตอนนี้นะครับก็ ยังน่าไปสำหรับพม่านะผมที่เจอกับติมอร์เลสเต้บอลU23เนี่ยผมว่านั้นมั่นใจว่าครึ่งแรกครับคู่นี้จะมี1ประตูนะครับ1ประตูในช่วงของเวลาครึ่งแรกผมมั่นใจว่ามีแน่ๆนะครับผมเลือกเชียร์เลือกไปได้เลยนะครับเลือกเชียร์เลือกไปได้เลยนะครับผมสำหรับคู่นี้ นะครับใครที่อยากได้ตัวไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกพี่เข้มไว้นะครับผมเดี๋ยวพี่เข้มจะมาจัดให้นะครับ เดี๋ยวพี่เข้มจะมาจัดให้เนาะนะครับผมสำหรับในเรื่องของตัวที่ อยากได้เพิ่มเติมนะครับอยากได้เพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมแป๊บนึงนะ ครับรอคนดูแป๊บนึงนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กันด้วยนะครับฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวรอคนดูแป๊บนึงนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดหัวใจกดแชร์กันด้วยนะครับ มาพูดคุยแหละนะครับผมเรื่องฟุตบอลวันนี้ก็ มีหลายๆคู่แล้วก็ ในการแข่งขันของฟุตบอลเนี่ย มันจะมีอีกนะครับผมในช่วงของเวลาพรุ่งนี้จะเป็นบอลยูโรปาลีกนะครับบอลยูโรปาลีกเนี่ยในเรื่องของความน่าสนใจอะไรอาจจะน้อยไปหน่อย นะครับ แป๊บหนึ่งนะ ความน่าสนใจอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับผมแต่ในเรื่องของกระแสที่มีให้เราจับตามองนะครับผมก็ยังมีคู่ที่น่าสนใจอยู่หลายคู่อยู่เหมือนกันนะครับ ใช่ครับ นะครับอ่ะ นะครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด หัวใจกันด้วยนะครับผมแล้วก็เข้าพูดคุยกันได้นะครับเซฮายนะครับผมสวัสดีคุณเอสตาด้วยนะครับสวัสดีด้วยนะครับมานะครับวันนี้นะครับแน่นอนนะครับที่จะมาพูดถึงก่อนก็ จะเป็นบอลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับผมคู่ทางออต้านะครับผมเจอกับลาน FC แน่นอนว่าคู่นี้ครับนัดแรกเนี่ยมันก็ออกมาในเรื่องของผลเสมอ 0-0 นะครับในการที่เล่นในบ้านของทางลาน FC ครับก็แอบแปลกๆเหมือนกันและกระแสณปัจจุบันนี้คือทีมอย่างทางออต้าเองนะครับผมเปิดมาบังคับชนะ1ประตูนะครับผมกระแสก็แอบเปิดมาแรง นะครับกระแสเปิดมาแรงมากครับคู่นี้นะครับผมแน่นอนว่าในเรื่องของการที่เพิ่งเจอกันมานะครับเพิ่งเจอกันมาครั้งแรกเลยนะครับก็จบที่เสมอแต่วันนี้เป็นทีมอย่างออด้านะครับผมที่เปิดมาบังคับชนะเลยแน่นอนว่าในเรื่องของลีกรัสเวียนะครับที่ต้องเจอกับลีก ลาน FC นะ มันต้องบอกว่าในเรื่องของชั้นลีกเนี่ยมันไม่ได้ดูมีความห่างชั้นกันมากอะแต่ทีมอย่างลาน FC วันนี้จะไปบุกไปแพ้หรอแต่เกมในบ้านนัดแรกเนี่ยเขาไปแพ้มาก็ไปทำได้เพียงแค่เสมอก็จริงนะครับแต่ฟอร์มเนี่ยชนะดันแกนนอนนะครับผมชนะทีมอย่างทางเกนโวนนะครับผมชนะทางสแตนแลมานะครับผมโคโลไลท์อย่างเงี้ยก็ผ่านไปได้หมดอ่ะนะครับแล้วมาเจอทีมอย่าง SK ออด้าแต่มัน แอบมองในเรื่องของกระแสนะครับผมอาจจะมีความได้เปรียบเรื่องความเป็นเจ้าบ้าน นะครับนัดแรกเนี่ยเล่นในสนามกลางนะครับผมแต่นัดนี้มันเล่นในบ้านของทีมเจ้าบ้านนะครับผมอย่างทางออด้าเองนะครับผมก็ อาจจะได้เปรียบในเรื่องของเป็นเจ้าบ้าน นะครับแต่ในเรื่องของประสบการณ์และชื่อชั้นนะครับผมก็ ต้องบอกว่า ทีมอย่างรัน FC นะครับผมก็ยังมีโอกาสที่จะบุกไปไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในเรื่องของกระแสเปิดมาตรงนี้ด้วยนะครับผมแอบเชียร์ที่ทางลาน FC มากกว่าเนาะสำหรับตัวผมนะครับใครจะไปตัวแรกนะผมแนะนำที่ทางลาน FC เลยนะครับผมขอจดไปด้วยนะครับ ลาน FC นะครับ ส่วนตัวที่2นะครับผมก็ จะเป็นบอลนอร์เวย์นะครับผมบอลนอร์เวย์หญิงที่ต้องพบกับทางอิตาลีหญิงนะครับบอลยูโรนะครับในรอบ8ทีมสุดท้ายนะผมก็มีการแข่งขันที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับผมอาจจะเป็นบอล ที่ความน่าสนใจน้อยนะครับผมต้องบอกว่าความน่าสนใจน้อยหลายหลายคนเนี่ยอาจจะมองข้ามเลยนะครับผมแต่ผมบอกเลยว่าบอลหญิงเนี่ยแอบมองง่ายมาก เพราะบอลหญิงเนี่ยส่วนมากครับมีปัญหาในเรื่องของเกมรับทั้งหมดทั้งนอร์เวย์เองหรือทางอิตาลีเองคู่นี้เจอกันมาครั้งล่าสุดเนี่ยนะครับผมก็ เป็นการที่จบเสมอ 1-1 นะครับแต่ทีมนอร์เวย์เนี่ยเขาผ่านเข้ารอบมาได้โดยการชนะสวิตเซอร์แลนด์ฟินแลนด์ไอร์แลนด์นะครับผมชนะทีมแลนด์ทั้งหมดเลยนะครับผมเพิ่งมาเจอทีมอย่างทางอิตาลีแหละนะผมที่มีไม่มีแลนด์นั่นเองนะครับหรือจะเป็นอิตาลีแลนด์ก็ต้องมารอดูวันนี้นะครับในเรื่องของกระแสเนี่ยก็เปิดมานะครับผมก็ยังเป็นทีมอย่างทาง อิตาลีนะครับผมที่เป็นทีมที่อยู่ในกราฟสีแดงมากกว่าคือน้ำล้นมากกว่าเองนะครับผมน้ำไปที่ทางอิตาลีมากกว่านะครับแต่ทีมอย่างทาง นอร์เวย์เองเนี่ยต้องบอกว่าน่าจะเป็นทางการครั้งล่าสุดที่เขาแพ้เนี่ยคือแพ้ฝรั่งเศสกับ คือแพ้ฝรั่งเศสทั้งสองนัดนะครับแพ้ฝรั่งเศสสองนัดแต่ก่อนนั้นเนี่ยเขาชนะทีมสวิตเซอร์แลนด์มาได้นะครับผมเสมอนอร์เวย์นะครับผมเสมอไอร์แลนด์ชนะสวิตเซอร์แลนด์ทั้งสองนัดเลยนะครับก็ เวลาเจอทีมที่เป็นเกมนัดสำคัญต้องบอกคำนี้ดีกว่าว่าทีมอย่างนอร์เวย์เวลาเจอทีมที่เป็นเกมนัดสำคัญเนี่ยเขามักจะทำได้ดีนะครับแต่กับทางอิตาลีเนี่ย เพิ่งแพ้ทีมอย่างทางสเปนมานะครับแต่เสมอโปรตุเกสครับชนะเบลเยียมครับชนะทาง เวลนะครับผมเสมอให้กับทางสวีเดนนะครับผมเจ้าก็ชนะเดนมาร์กโดยรวมแล้วอิตาลีเนี่ยก็ยังมีจุดที่ชัดเจนตรงที่ว่าไม่ได้ดูเด็ดขาดมากพอและส่วนมากเขามักจะเสียประตูเหมือนกันนะครับในการที่เจอเวลนะครับผมก็ แพ้ 4-1 ชนะไม่ได้ 4-1 ก็จริงนะครับผมเสมอกับโปรตุเกสก็จบ 1-1 นะครับเจอสเปนก็แพ้ไป 3-1 ก็คือเห็นไหมว่าค่าเฉลี่ยของการเสียประตูของเขาเนี่ยเยอะมากๆนะครับและทีมอย่างดานนอร์เวย์เองก็ไม่ธรรมดาครับในเรื่องของเกมรับครับ3เกมนะครับผม3เกมหลังเนี่ยเสียไปถึง5ประตูนะครับผมแต่ถามว่าจบสกอร์ได้เยอะไหมจบสกอร์ได้8ประตูครับค่าเฉลี่ยเนี่ยมันก็อยู่ที่3เกมนะครับจบได้8ประตูอยู่ที่ประมาณ 2.5 นะครับค่าเฉลี่ยก็ถือว่าดูดีเหมือนกันในเรื่องการจบสกอร์แต่เสียประตูเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะครับผมที่ 1.5 นะครับค่า XG มันก็ถือว่าเทไปที่ทางออกแนวที่ว่ามันมีโอกาสจบสูงกว่าถึง นัดล่าสุดครับที่จะจบกันมาที่เสมอ 1-1 ที่เจอกันมานะครับแต่ผมมั่นใจว่าวันนี้ครับในเรื่องของกระแสสูงที่มันเปิดมาอยู่ที่2ลูกควบเนี่ยมีโอกาสที่จะทะลุถึงประตูที่3แน่นอนนะครับกระแสมาทรงนี้ด้วยก็ยังมั่นใจว่าคู่นี้เราเชียร์สูงยังไงก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเราเชียร์สูงยังไงก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะผมใครจะเลือกไปนะครับคืนนี้ก็แนะนำไปที่ทางสกอร์สูงดีกว่านะครับผมสำหรับคู่อิตาลีหญิงนะครับอิตาลีหญิงนะครับ อิตาลีหญิงสูงผมจะได้โน้ตจดไว้ให้ด้วยนะครับจะให้คนดูด้วยนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ไปดูคู่ต่อไปนะครับสำหรับคู่ บอลฟินแลนด์โยโคเนนนะครับผมสำหรับจิมโปนะครับผมเจอกับทางอิคินัสนะครับคือความน่าสนใจฟุตบอลเนี่ยเราต้องบอกไว้ก่อนว่าอาจจะไม่ใช่บอลทีมใหญ่ที่ให้เราเลือกจับตามองนะครับอาจจะเป็นทีมบอลเล็กๆนะผมบอลที่ความน่าสนใจน้อยหรือว่าบางคนก็ไม่รู้จักบอลพวกนี้ด้วยแต่ผมบอกเลยว่าบอลพวกนี้แอบเล่นง่ายเหมือนกันนะครับแอบเล่นง่ายเหมือนกันอย่างเมื่อวันก่อนนะครับผมที่เป็นบอลเล็กๆหมดเลยเนี่ยที่ผมจัดไปให้ก็เข้าไปถึง3ตัวนะครับผมโดนเพียงแค่ตัวเดียวเองนะครับผมแล้ววันนี้เราจัดให้กันจะมีทั้งบอลกระชับมิตรมีทั้งในเรื่องของฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยที่ผมคอยจัดให้อยู่แล้วนะครับอ่ะวันนี้นะครับผมอย่างที่ผมบอกว่าจิโปอิคินัสเนี่ยนะครับผมบอล ฟินแลนด์ยกคอนเนนต์นะใช่ไหมนะครับผมที่เจอกันมาครั้งล่าสุดเนี่ยจบที่เสมอนะครับ โบโดกิมไหวเหรอครับเดี๋ยวเราพูดถึงกันด้วยนะครับผมสำหรับโบโดกิมนะครับ เราพูดถึงกันด้วยนะครับ จิโปอิคินัสเนี่ยในเรื่องของสถิติที่เจอกันมานั้นล่าสุดเล่นในบ้านอิคินัสเนาะนะครับผมจบกันที่เสมอ 1-1 นะครับแต่ทางจิโปเองนะครับผมเล่นในบ้านแต่ชนะอิคินัสไปได้ 2-0 นะครับผมอิคินัสก็เล่นในบ้านชนะจิมโปไปได้ถึง3-0ครับแต่ในเรื่องของ ลำดับในเรื่องของสถิติในเรื่องของการดีความเป็นเจ้าบ้านนะครับจิมโปเองนะครับ ในการที่เปิดกระแสมา 7 นัด นะครับเล่นในบ้านตัวเองนะครับค่าเฉลี่ยอยู่ที่3เกมนะครับที่เขา พาวินนะครับแต่ส่วนมากนะครับผมก็จะอยู่ที่ในมุมแพ้มากกว่าในเรื่องของการที่พาเสียมากกว่าแต่ทีมอิคินัสเนี่ยนะครับ กระแสนะครับแข่งขันกับเกมไปเยือนทั้งหมด7เกม นะครับเป็นทีมต่อถึง5ครั้งนะผมแล้วก็ชนะไป3เสมอไป1ครับแพ้ไป3นะผมก็อาจจะอยู่ในทรงที่กลางๆมากกว่า แต่วันนี้เปิดมาเสมอตัวแน่นอนว่าทั้ง2ทีมเนี่ยมันมีในเรื่องของลำดับในเรื่องของฟอร์มที่มันไม่ได้ดูเด็ดขาดทั้งคู่ทั้งอิคินัสเองหรือจะเป็นทางจิโปเองนะครับผมจิโปจะได้เปรียบเรื่องของเป็นเจ้าบ้านนะครับอิคินัสเองจะได้ความเปรียบในเรื่องของ ลำดับที่มันดีกว่าในชื่อชั้นทีมที่มันดีกว่านะครับผมแต่กระแสตรงนี้นะครับเปิดมาเสมอตัวเนี่ยผมก็ยังแอบมองว่าคู่นี้มันมีโอกาสที่จะจบเสมออีก1ครั้งนะครับผมก็ยังเลือกไปเลือกเชียร์ว่าทางอิคินัสวันนี้จะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับผมก็แนะนำไปที่ทางอิคินัสดีกว่านะผมในมุมที่มีโอกาสที่ชนะในการที่เขาต้องการแต้มเนี่ยเขาต้องการมากกว่านั่นเองนะครับให้มองไปทางอิคินัสไปดีกว่านะครับ และส่วนบอลนอร์เวย์ นะครับนอร์เวย์ทิปเปียริกาเอ็นนะครับผมเฟดริกสตัตนะครับผมกับทาง โบโดกริมอ่ะพี่เข้มทำไมถึงไปโบโดกริมโบโดกริมจะไหวเหรอนะครับผมก็ทั้งที่นัดล่าสุดทำได้เพียงแค่จบเสมอ2-2ใช่ไหมคุณชายอาจจะคิดอย่างนี้ นะครับผมที่เจอกันมานะครับแต่คุณอย่าลืมว่าในเรื่องของชื่อชั้นทีมในเรื่องของมาตรฐานทีมเนี่ยโบโดกริมมันดูเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับแต่เฟดริกสตัตเองเนี่ยนัดล่าสุดเอ้ยมึงชนะโมมา ชนะมาด้วย 4-2 ด้วยนะครับแต่โมปีนี้เป็นปีที่ไม่ได้ดีสำหรับเขาเนาะนะครับผมมาดูในเรื่องของฟอร์มก่อนหน้านั้นเนี่ยทางเฟรดริกสตัตเนี่ยไม่ชนะใครติดต่อกันมาถึง7เกมติดนะครับไปแพ้จุดโทษในบอลนอร์เวย์ครับกับลิวสตอมด้วยสกอร์ 3-1 นะครับมาแพ้ไบรท์ 3-4 นะครับผมไปเปิดบ้านแพ้โรเซนบอกนะครับด้วยสกอร์ 2-0 นะครับเสมอชาร์ปบอกแพ้ไวกิ้ง 3-0 นะครับผมแพ้ทอมโซ่คาบ้าน 1-0 ครับแล้วก็เสมอวาเลนกาโดยรวมดีไหม ไม่ได้ดีเลยนะครับมีแค่ชนะนัดล่าสุดเองแต่ถ้ามองฟอร์มกลับกันกับทางโบโดกิมอะโบโดกิมครับ6เกมมันแพ้เพียงแค่เกมเดียวแพ้ทีมอย่างทางชาร์ปบอกครับ แต่ชนะเฮาเกซุนได้โซน่านะครับผมอ่ะโซน่าอาจจะเป็นในเรื่องของบากชมิดแต่มันก็ตกเข้ามา 4-0 นะครับชนะ SK บานครับ 3-0 ครับแพ้ชาร์ปบอก 2-1 อ่ะเสมอทีมอย่างคริสเตียนซุน 1-1 ครับมีตัวติดโทษแบนด้วยนะครับผมแล้วก็ชนะชามเดนยอไปด้วยสกอร์ 2-0 แน่นอนครับว่าโบโดกิมตอนนี้ความมั่นใจความทุ่มเทแล้วก็ในเรื่องตัวนักเตะมาดูมีความเหนือกว่าทีมอย่างทางเฟรดริกตามมากๆนะครับการแข่งขันเนี่ยแน่นอนว่าโบโดกิมแข่งขันมาทั้งหมด 12 นัด นะครับแข่งน้อยกว่าไวกิ้ง FK อยู่ที่ 4 นัดครับ 4 นัดเท่ากับว่า 12 คะแนนเท่ากับว่า 4 นัดที่เหลือนะครับถ้าทีมอย่างทางโบโดกิมชนะทั้งหมดครับ เขาจะมีแต้มตาม นะครับเพียงแค่ 1 คะแนนครับ ในการที่เขาจะตามไปอยู่ที่อันดับ 2 นี่คือประเด็นสำคัญเลย ประเด็นสำคัญมากๆครับ ทีมโบโดกิมเป็นหนึ่งทีมครับที่แทบจะผูกขาดในเรื่องของบอลนอร์เวย์ นะครับอาจจะมีไวกิ้งบ้างมีเอสเคบ้างมีทอมโซ่มีโลเซนบอกบ้างนะครับผมหรือจะเป็นทาง ทีมอย่างโมขึ้นมาบ้าง แต่มันผัดกันขึ้นมาแต่ถ้าให้มองเรามองชื่อเลยเนี่ย number one ของทางลีกนอร์เวย์คือใครครับคือทีมอะไรครับโบโดกริมใช่ไหมใครคิดเป็นผมบ้างกดหนึ่งมาหน่อย นะครับกดหนึ่งมาหน่อยผมมองว่าถ้าเปรียบเทียบนะ นั่นคือ ปารีสแซงต์แชร์แมง นั่นคือทีมอย่างไบเยิร์นมิวนิกที่เรามองว่า นานๆทีมจะมีทีมไล่บี้ขึ้นมาบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็ยังคือทีมเนี้ยทีมอย่างปารีสคือทีมอย่าง ไบเยิร์นมิวนิกคือทีมอย่าง โบโดกริม มันชัดเจนว่าเป็นในรูปแบบนี้ นะครับ ถามว่ามันถือว่าเป็นลีกบอทไหมมันกึ่งกึ่งลีกบอทกันนะครับผมในเรื่องกระแสเปิดมาโบโดกิมอาจจะเปิดมาเบาหน่อยนะครับเปิดบางกับการที่บังคับชนะ1ประตูเอง นะครับแต่ผมก็ยังมั่นใจว่าโบโดกิมมันได้ทำได้นะครับก็เลือกเชียร์ทางโบโดกิมดีกว่า นะครับโบโดกิมดีกว่า นะครับ บอลงานเหรอแล้วบอลงานที่ผมแอบมองนะ ผมชอบที่ซานโตสมาก ซานโตสกับซาปาโร นะครับซาปาโรกับซานโตส2ทีมนี้ สวยเด็ดดี นะครับ ซานโตสกับซาปาโร2ตรงนี้นะครับและอีกหนึ่งคู่คือซานโตสลากูน่าครับที่จะไม่แพ้โตคูทูก้า นะครับบอลเม็กซิโกพรีเมร่าดิวิชั่น3ตัวนี้บอลงานผมไม่โน้ตให้นะครับเอาไว้แค่ในไลฟ์นะครับใครที่มาฟังย้อนหลังก็ มาฟังได้เลยกันนะครับแต่เราอาจจะไม่ได้มาบอกต่อว่าเอ้ย บอลงานตัวนี้นะน่าสนใจนะบอลงานตัวนี้นะน่าเลือกไปนะครับก็อาจจะไม่ได้บอกตรงนั้นแต่ผมก็บอกนี้เลยว่า3ตัวนี้ น่าสนใจมากสำหรับเล่นสายงานแต่ชัวร์สุดเดี๋ยวผมมองว่าซานโตสลากูน่านะครับผมจะเจอกับทาง เน็ตมายัง เน็ตมายังครับ เน็ตหายกระตุกยัง หายกระตุกแล้วกด1มานะครับหายกระตุกแล้วกด1นะครับหายกระตุกแล้วกด1อ่ะ นะครับหายกระตุกแล้วกด1อ่ะ นะครับ ออเดอร์นะครับ เดี๋ยวผมดูให้นะครับดูให้ครับ ก็ถามตัวนี้แล้วกันนะครับผมก็อย่างที่ผมพูดไว้นะครับ สำหรับในเรื่องของสายบอลงาน นะครับ แล้วก็ ไปดูบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันหน่อยดีกว่า2คู่ นะครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก2คู่ครับดีนาโมมินกับโรโดโกเลสลาสการ์ดนะครับ คือมันชัดเจนอยู่อย่างหนึ่งคือที่ ทำไม ตุ่มเองนะครับผมเลือกเชียร์ที่ทางโรโดโกเลสมากกว่า หนึ่งเลยครับที่ผมมองคือเรื่องของประสบการณ์ สำคัญครับ ในทีมที่ รับแรงกดดันได้ดี ในทีมที่ ความได้เป็นทีมนะครับแล้วก็ ปัจจัยสำคัญนัดแรกเขาชนะมาแล้ว ตอนนี้คือมาด้วยความมั่นใจเขามาขออีกหนึ่งลูกแล้วปิดเกมเนี่ยคือจบเลยนะครับจบเลยผมมองว่าทีมอย่างดีนาโมมินในการที่ไม่ได้เล่นในบ้านตัวเองด้วยเล่นสนามกลางนะครับมันอาจจะไม่ได้แรงผลักดันเท่าไหร่ไม่ได้ผลกำลังใจเท่าไหร่ครับที่มาเจอทีมอย่างโดโกเลสเนี่ย ผมพูดได้เลยว่า ยากมากๆครับที่เขาจะ ผ่านไปได้ ในเรื่องกระแสครับเปิดมาที่ 0.75 แน่นอนว่ากระแสก็ยังเทที่ทางโรโดโกเลสรัดการมากกว่า นะครับแล้วขอเพียงแค่จบหนึ่งประตู ทุกคนได้ยิ้มมามุมปากแล้วนะครับผมประตูที่2มาโอเคทุกอย่างจบทุกอย่างเคลียร์ทุกอย่างคลีนผมมั่นใจว่าทีมอย่างโรโดโกเลสเนี่ยก็น่าจะ บุกไปคว้าอีก1ลูกได้นะครับน่าจะพาได้เรายิ้มมุมปากนะครับแต่ถามว่ามีโอกาสทะลุ2ไหมก็มีแหละผมก็มั่นใจว่าทีมเนี่ยโดโกเลสครับในความไม่เป็นทีมแล้วก็ชื่อชั้นทีมเนี่ยมันดูเหนือกว่าทีมโดดินาโมมินนะครับก็เลือกเชียร์ทางโรโดโกเลสวันนี้ไปได้นะครับผมจิ้มที่ทางโรโดโกเลสเลยนะครับ โรโดโกเลสเลยนะครับ ส่วน ลินฟิลนะครับผมที่ต้องพบกับทาง เชลบอน นะครับลินฟิลกับเชลบอนเนี่ยแน่นอนว่าลินฟิลนัดแรกชนะไปแล้ว นะครับแต่เชลบอนเนี่ยถ้าไม่ได้เล่นในบ้านเนี่ยผมก็มองว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับทุกคนอาจจะชินกับการที่เอ้ยไม่แค่พูดถึงเชลบอนบ่อยๆนี่ นะครับ แน่นอนผมว่าอาจจะพูดถึงบ่อยแต่เมื่อไหร่ที่เชลบอนเล่นไปเกมเยือนเนี่ยมันไม่ได้ดูดีไม่ได้ดูเด็ดขนาดนั้นครับ ไม่ดูดีไม่ได้ดูเด็ดขนาดนั้นในบอล อย่างที่เราเห็นเนี่ย แข่งขันมา8เกม9เกม เชลบอลไปเยือนชนะได้เพียงแค่เกมเดียวนะครับเสมอไปถึง6เกมครับแพ้ไป2เกม นะครับเจอทีมอย่างคอกเนี่ยทำให้เสมอ เจอทีมอย่างวอเตอร์ฟอร์ดกาเวนะครับหรือเป็นการที่แพ้เดลี่ซิตี้แพ้โบฮีเมียนครับเสมอแชมล็อกเสมอด็อกเกด้านะครับผมแล้วก็ เสมอเซเมติก อาจจะเสมอทีมใหญ่ในลีกครับ แต่ถ้าเป็นบอลนอกลีกอ่ะมันมีเรื่องของภูมิอากาศในเรื่องของความเป็น เขาเรียกต้องไปเยือนพบแรงกดดันเนาะในเรื่องของแฟนบอลด้วยในหลายๆอย่างที่มันเป็นจุดสำคัญของลีกเนี้ยนะครับแฟนบอลเองก็ไม่ได้ว่าจะมีงบบินไปดูนะครับผมสโมสรเองก็ไม่ได้จะมีงบบินไปให้เพื่อเชียร์ทีมอะไรขนาดนั้นมันไม่เหมือนทีมใหญ่ ทีมใหญ่เนี่ยใครเป็นพวกสเกาเซอร์ของทีมใครเป็นพวกนักเตะของทีมเนี่ย ใครเป็นที่แฟนบอลของทีมหรือเป็นญาตินักเตะอะไรเงี้ยเขาก็จะมีเรื่องของโควต้าตั๋วฟรีนะครับผมสามารถไปติดตามแฟนบอลได้ไปติดตามนักเตะเขาที่เขาเลือกเชียร์หรือเป็นในเรื่องของทีมที่เขาเลือกเชียร์ได้แต่ทีมพวกเนี้ย แน่นอนว่าการบินข้ามประเทศครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมแล้วก็ กับการที่ต้องมาเยือนเขาที่แฟนบอลน้อยเนี่ยเป็นบอลกลุ่มน้อยเนี่ยก็อาจจะพบแรงกดดันหนัก ในเรื่องของสภาพอากาศด้วยนะครับผมก็เปรียบเทียบแล้ว นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าลินฟิลเองก็อาจจะ ดูมีความเด็ดขาดมากกว่าแล้วก็ในเรื่องของ สภาพอากาศด้วยนะครับอาจจะไม่ได้ดีพอนะครับแล้วก็กระแสเปิดมาวันนี้ก็เป็นทางลินฟิลครับที่เปิดมาเสมอตัวนะครับอย่างน้อยเสมอตัวไปเนี่ยก็ไม่ได้เจ็บอะไรนะครับไม่ได้เจ็บอะไรแต่ผมก็มั่นใจว่าทีมอย่างลินฟิลครับวันนี้จะเปิดบ้าน ชนะไปได้ครับก็เลือกเชียร์ทางลินฟิลไว้ดีกว่า นะครับ มีใครเอาตัวไหนเพิ่มเติมไหมนะครับ บอลสดตอนนี้พม่ากับติมอร์นะผม 1-0 ไปแล้วนะครับรอลุ้นลูกที่2ตอนนี้ผมบอกไปว่าครึ่งแรกมั่นใจว่ามี นะครับครึ่งแรกมั่นใจว่ามี นะครับก็ 1-0 ไปแล้ว ตอนนี้ที่พี่เข้มให้ไปเนี่ยมี1 2 3 4 5 6 6 คู่ 6 คู่ นะครับ6 คู่แต่ บอลงาน3คู่พี่เข้มก็พูดถึงในไลฟ์ไปแล้ว พูดถึงในไลฟ์ไปแล้ว นะครับก็อาจจะไม่ได้พูดซ้ำนะครับก็จับไปแล้ว3คู่ แล้วใครที่อยากได้ตัวไหนเพิ่มเติมอีกก็คอมเมนต์มานะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อนดีกว่า6คู่นี้มีตัวไหนบ้างอ่ะเดี๋ยวผมก็พิมพ์บอกเลยแล้วกัน ครับ พิมพ์บอกเลยกันนะครับจะมีร้าน FC นะครับมีอิตาลีหญิงสูงอิคินัสโบโดกลิมโรโดโกเลสลัดการ์ดครับแล้วก็ลินฟิลนะครับบอลสดที่พี่เข้มจัดให้ก็จะมี3ตัวเนาะนะครับ3ตัวที่ตอนนี้มองอยู่นั่นก็คือ พม่าสูงครึ่งแรกนะครับผมแต่มันยิงไปแล้วนะครับยิงไปแล้วPLK ซาโลนิก้าครับจะไม่แพ้อาแจกครับตอนนี้นะผมก็เป็นรองอยู่ปอปานะผมให้กดลองได้นะครับกดเสมอก็ได้ครับน้ำมันล้น 1.56 แล้วก็อีกหนึ่งคู่ครับยังบอยเบิร์นครับมั่นใจว่าทะลุนะครับทะลุ2ประตูนะครับทะลุ2ประตูนะครับก็ไปที่ ยังบอยเบิร์นได้เลย นะครับ นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นะครับ โอ้ผมมาเปิดดูนี่ไปเลยนะครับ ทีมยอดเยี่ยมนะครับผมหรือว่าทีมที่ เปเล่นะครับผมเลือกมองว่าดีที่สุดสำหรับเขาเนี่ยนะครับผมกองหลัง4ตัวก็เป็นคาร์ลอสเนาะ คาฟูนะครับผมฟานเบเคนบาวเออร์ นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งคน แต่เบคเคนบาวเออร์เนี่ยได้บอลลงดอร์ทีหลังใช่ไหมเขามาให้ทีหลังเนาะนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งคนเป็นแฟรงค์ไลกาดโอ้น่าสนใจนะครับ กลางรับเนี่ยเป็นโซกราเตสโอ้ส่วนมากก็เป็นนักเตะบราซิลเนาะนะครับผมสำหรับเปเล่นะครับผมเลือกเชียร์ทีมชาติตัวเอง นะครับผมแล้วก็เป็นซิโก้นะครับซิโก้ของ บราซิลเนาะแล้วก็ บาลาโดน่า นะครับ ส่วน โยฮันครัฟเล่นตำแหน่ง หน้าต่ำนะครับผมสไตรเกอร์นะครับเปเล่ เขาเลือกตัวเองเนาะ นะเพราะอีกคนหนึ่งก็จะเป็นอาร์ไนนะครับไม่แปลกนะครับ แล้วก็อีกความน่าสนใจหนึ่งเนี่ยใครที่ เชียร์นั่งผมมาพูดถึงคู่ที่เราย้อนหลังกลับไปก่อนเนาะนะครับ คือ ศึกชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับแอบพูดถึงนิดนึงนะครับผมไม่ใช่ว่าจะอคติเชลซีนะครับแต่ผมไม่คิดว่าเชลซีแม่งจะผ่านปารีสไปได้อะ ใครคิดเป็นผมบ้าง ใครคิดเป็นผมว่าไม่คิดว่าเชลซีจะผ่านปารีสไปได้ นะครับเส้นทางทางเชลซีเองอะ คุณเห็นไหมว่า ไม่ได้หนักอะไรเลย นะครับ เชลซีผ่านเข้ารอบมาโดยเจอทีมอะไรบ้างผมมาเช็คดู นะครับเจอทีมอะไรบ้าง นะครับเชลซีนะครับแน่นอนนะครับเจอฟูมิเนนเซ่ เจอพอไมรัสครับเจอเบนฟิก้า เจอ เอสเปรัสนะครับผมแพ้ฟลาเมงโก้ด้วยนะครับผม เจอ LA นะครับผมเจอชนะเรเบติสใน เจอแค่ LA เนี่ยเอาแค่เปรียบเทียบนะ เจอไม่ได้เจอของหนักเลยแต่มองที่ปารีสแซงต์แชร์แมงอะ ปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยแน่นอนว่าเส้นทางเขาถือว่าดูลำบากกันเยอะเลยนะครับ เจอทีมอย่างมาดริดชนะมาดริดไปได้ 4-0 นะครับเจอบาเยิร์นมิวนิกครับชนะ 2-0 ชนะอินเตอร์ไมอามี่นะครับผมชนะซีแอตเทิลชาวเดอร์นะครับแพ้โบตาโฟนะครับผมชนะปารีสแซงต์แชร์แมงชนะแอตเลติโกมาดริด เนี่ยมันเห็นเส้นทางว่าโอ้โหมันคนละเรื่องเลย แล้วเชลซีต้องชนะเฉยเว้ย นะครับเป็นต้องบอกว่าเป็นทีมรองที่ แฟนเชลซียิ้มนะครับผมมองว่าหลายๆคนเนี่ย นะว่าอาจจะยิ้มได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ผมก็มองว่าน่าจะเจ็บรวมถึงตัวผมด้วยวันนั้นผมก็มั่นใจว่าทางปารีสเองก็น่าจะบุกไปไม่แพ้เนาะ น่าจะเล่นกันแบบไม่แพ้ปารีสน่าจะชนะได้นะครับแต่ส่งมาเป็นทาง เชลซีเฉยเลยนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้กันนะครับผมสำหรับในเรื่องแนวทางที่เราพูดถึงไปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะทำอัปเดตข่าวแมนซิตี้หน่อยนะครับผมช่วงนี้ก็ห่างหายไปนานกับการอัปเดตนะครับก็เดี๋ยวเราพูดถึงกันนะครับเดี๋ยวนี้พี่เข้มก็ประมาณนี้ด้วยกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับใครที่จะมาเข้ากลุ่มพี่เข้มนะครับผมดูใต้ description ได้เลยหรือ add ไลน์มา @pk91 ครับ @pk91 นะครับผมมีแอดนำหน้านะครับ @pk91 แต่ผมไม่แน่ใจว่าช่วงนี้จะกดลิงก์ได้ไหมผมเหมือนลงคลิปปุ๊บแล้วลิงก์เหมือนจะโดนบล็อกป่ะนะครับผมแต่ก็เอาเช็คก่อนกดได้อยู่นะครับผมในช่องทางโพสต์ ในช่องทางโพสต์นี้กดได้อยู่นะครับกลุ่มเรามี30กลุ่มไม่30กลุ่มดิกลุ่มส่วนตัวอีก3ปีกลุ่มหลัก28นะครับกลุ่มใหญ่28นะครับแล้วก็มีกลุ่มหลัก31กลุ่ม นะครับ31กลุ่มนะครับผมอันนี้คือสมาชิกที่เราดูแลอยู่นะครับถ้ากลุ่มเราไม่ดีจริงนะครับก็ไม่มีสมาชิกถึงขนาดนี้ก็ฝากไว้ด้วยกันใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่มครับ ชอบเลขไหนอยากเข้ากลุ่มไหน add ไลน์ได้เลยนะครับไปบอกเขาเลยว่าอยากเข้ากลุ่มนี้นะครับผม RP โอเค221นะครับอ้าว นะครับ21แล้วนะครับก็เลือกเชียร์เลือกมาเข้ากลุ่มด้วยกันได้นะครับมีแนวทางบอลสดแนวทางบอล VP บอลงานให้ทุกวันอยู่แล้วนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่เข้มก็วันนี้ด้วยกันขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมเดี๋ยวนี้พี่เข้มขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม ไว้เจอกันครับผม